คุณโอ้โหชื่ออ่านยากอีกคุณหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดกำลังถามว่าที่พี่ลงคลิปหน่วย เอส ไอ อะครับ ผมอยากรู้เพิ่มเติมว่ามันต่างกันไหมระหว่างค่าเดิมกับค่าใหม่ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นชื่อเดิมเนี่ยเป็นชื่อเมตรเป็นชื่อกิโลกรัม เป็นชื่อวินาทีเป็นชื่ออะไรแบบนี้คือถ้าเกิดว่ามันตั้งชื่อไปแล้วแล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อค่ามันไม่ต่างกันหรอกค่ามันจะต่างกันแบบน้อยมากอาจจะแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรแบบนี้คือมันก็มีเหตุผลอยู่ว่าทำไมมันถึงไม่เปลี่ยนทำไมมันถึงยาวเท่าเดิมคำตอบก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยคือเปลี่ยนทีนึงนี่คือชิบหายทั้งโลกเลยนะถ้าเกิดว่าอยู่ๆเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์บอกว่ากูจะเปลี่ยนหน่วยหนึ่งเมตรให้ยาวขึ้นกว่าเดิม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอันนี้คือชิบหายทั้งโลกเลยนะคือวงการนักวิทยาศาสตร์วงการผลิตวงการวิศวกรรมวงการทุกทุกอย่างบนโลกนี้ที่ต้องใช้หน่วยวัดเนี่ย งงทั้งโลกเลยนะว่าอ่ะอยากซื้อผ้ายาวหนึ่งเมตรครับหนึ่งเมตรเก่าหรือหนึ่งเมตรใหม่เหมือนกับเนี่ยไปสายใต้ใหม่ครับใหม่อันไหนมีมีใหม่กับไม่ใหม่อะไรอย่างงี้คือมันไม่ได้ มนุษย์เราเนี่ยได้พัฒนามาถึงจุดที่ว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนขนาดของหน่วยได้แล้วเปลี่ยนคำจำกัดความได้เพราะว่าอันนั้นคือเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ถูกป่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปเปลี่ยนอะไรที่มันส่งผลกระทบถึงกับคนทั้งโลกอะไรแบบเนี้ยยากและไม่รู้จะทำทำไมด้วยมีคนเคยอยากเปลี่ยนวิธี การเขียนในภาษาไทยแต่ว่าคนด่าเยอะเลยต้องเปลี่ยนไปใช้วิธีเดิมจริงเหรอต้อง search Google ว่าอะไรผมถึงจะได้อ่านเรื่องนี้ ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย คือคือเข้าใจว่าภาษาอังกฤษอะที่อเมริกาเคยมีอย่างนี้แหละเคยมีคนเสนอมาแล้วว่าจะเปลี่ยน vocab จะเปลี่ยนวิธีการเขียนคำศัพท์ในภาษาอังกฤษให้หมดคือในภาษาอังกฤษมันมีหลายคำมากที่อย่างเช่นอย่างเช่นตัวอย่างที่ชัดมากนี่คือคำว่า color ที่แปลว่าสีคือคนอังกฤษจะเขียน C O L O U R color จะมี U ด้วยซึ่งแบบคนอเมริกาก็แบบ what the fuck ถ้าเกิด U ไม่ออกเสียงแล้วมึงจะใส่เข้ามาทำไมมันก็เขียน color C O L O R สิอะไรเงี้ยคือคือชาวอเมริกาเคยทำแบบนี้อยู่ผมจำไม่ได้แล้วช่วงปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบมั้งแล้วก็เขียนออกมาเป็นพจนานุกรมใหม่หมดเลยว่าวิธีแก้ การเขียนคำศัพท์ในภาษาอังกฤษซึ่งเปลี่ยนเยอะมากซึ่งคนเห็นด้วยตรงกันหมดทุกอย่างเลยว่าอ๋อถ้าเกิดเขียนแบบนี้แล้วปัญหาเรื่องของภาษาอังกฤษที่คำอ่านกับตัวเขียนมันมันไม่ตรงกันเนี่ยมันจะช่วยแก้ได้บ้างมันจะดีขึ้นคนก็จะงงกันน้อยลงอะไรอย่างนี้แต่ว่าเกิดบ้างอ่ะก็อย่างที่เห็นเนาะว่าอย่างเช่นคำศัพท์บางคำในภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีวิธีการเขียนแบบ British กับเขียนแบบอเมริกาบางอันก็ work บางก็ไม่ work แต่เปลี่ยนหมดไม่ได้หรอก นะครับซึ่งไม่รู้เลยว่าไทยมีแบบนั้นด้วยสะกดแบบรัฐนิยมแบบแปลกพิบูลสงครามไหนผม Google แป๊บนึงอ่าวิกิพีเดียบอกว่าภาษาไทยสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามไหนมีตัวอย่างไหม งดใช้สระไอไม้ม้วนลอลือลอลืองดใช้พยัญชนะขอขวดคอคนคอละคังอา อย่างพฤกษาให้สะกดพอพานรอเรือสระอึกอไก่ซอเสือสระอาเอออย่างคำว่าชฎาให้ชอช้างดอเด็กสระอา กฎหมายให้เปลี่ยนดอชฎาเป็นดอเด็กดีแล้วอย่าเปลี่ยนเลย <laughs> รู้สึกว่าไม่สวยเลยซึ่งซึ่งเอาจริงก็พูดยากเพราะว่าคนเราเกลียดการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดว่าสมัยนั้นมันถูกเปลี่ยนไปเสร็จแล้วภาษาไทยก็ใช้แบบนี้มาตลอดเราก็อาจจะชินไปแล้วก็ได้แล้วเราก็จะเอ้ยดีจังเลยที่สมัยนั้นจอมพลป.ให้เปลี่ยนภาษาไทยเป็นแบบนี้จะได้ไม่ต้องงงว่าสะกดคำแบบไหนอะไรเงี้ยสมัยนี้ที่มี <laughs> อะไรการแข่งเขียนตามคำพูดการแข่งสะกดคำอะไรก็คงก็คงจะไม่มีเพราะว่าคำทุกคำสะกดง่ายมากสะกดตามคำอ่านหมดทุกคำเลยอะไรอย่างงี้เหมือนกับภาษาอังกฤษนั่นแหละเอาจริงภาษาไทยกับภาษาอังกฤษแม่งพังพอๆกันเลยเพราะว่ามีจุดร่วมกันก็คือว่าเอาหลายๆภาษามาผสมมั่วไปหมดนะใช่เหมือนกับที่คุณอิสดีมบอกนะบอกว่าเคยได้ยินอยู่ว่ามันมีศักยภาพด้านนึงแต่ว่าข้อเสียด้านใหญ่ก็คือเรื่องของภาษาศาสตร์นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเดียวเลยก็แล้วกันซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่แคร์แต่ว่าข้อดีก็คือว่ามันทำให้เรารู้ว่ารากศัพท์คืออะไรเพราะว่าบางคำเนี่ยคือเราถอดมาจากบาลีสันสกฤตตรงๆเลยแล้วเราก็จะอ๋อคำนี้มาจากแบบออกเสียงหรือว่าตัวภาษาไทยหลายๆคำที่ดูแบบใส่การันตลอดเลยหรือว่าไม่ออกเสียงหรือว่าซ้ำเสียงกันอะอย่างตัวทอเนี่ยก็มีหลายคำเลยถูกป่ะมีทอทหารทอธงตัวตอมีตอประตักมีอะไรอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถโยงกลับไปได้ว่าแรกเริ่มเดิมทีแล้วที่มามันมาจากคำไหนในภาษาบาลีสันสกฤตแล้วก็จะทำให้เรารู้ว่าโอ้คำนี้คำว่าอะไรดีอัคคณีมันแปลว่าไฟเหมือนกับคำในภาษาบาลีสันสกฤตเลยก็เอ๊แล้วถามว่ากูอยากรู้ไหมก็ไม่ขนาดนั้น นะ